พี่แบบแต่งตัวหล่อเอ๊ะพี่บ้านอยู่แถวนี้ทำไมแต่งตัวหล่อจัง เอ๊ะเพราะทุกคนส่วนใหญ่เขาเหมือนแต่งชุดอยู่บ้านมาทำอะไรอย่างเงี้ยปรากฏอ๋อเป็นเจ้าของตลาด พี่เอนี่คือที่มรดก
ใช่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 คุณแม่เขาเสียไปแล้ว ก็ตั้งชื่อตามตามตามชื่อคุณแม่นี่แหละตลาดแม่อุทัย
ไม่ แล้วพื้นเพคุณแม่มาอยู่แถวนี้ได้ไงครับเพราะตรงนี้มันเป็นที่สวนนะ
ใช่คุณตาซื้อที่ตรงนี้ไว้เจ็ดไร่ก็คือตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ยาวอืดเลยก็คือญาติพี่น้องกันหมดเลยครับ
พี่เคยเดินเข้าไปดูข้างในตามพวกนี้มั้งไหมครับ ที่ข้างในอ่ะ
บ้าง บ้าง
มันไม่มีติดถนนแบบนี้นะ
ก็ใช่ฮะคือจริงๆจะบอกว่าตรงเนี้ยที่เราเดินกันอยู่เนี่ยก็คือเป็นที่ที่ตาเขาบริจาคให้เป็นสาธารณะนะไม่งั้นก็คือไม่มีถนนก็จะไม่มีถนนเหมือนกัน
ก็จะไม่มีถนนเหมือนกันอ๋อก็เลยต้องชมคุณตาว่าที่ทำให้มีถนนได้เพราะคุณตาบริจาคนั่นเองแล้วพี่ทำงานอย่างอื่นด้วยไหมครับ
จริงๆผมทำก่อสร้างนะอาชีพหลักเลยคือทำก่อสร้าง
เป็นผู้รับเหมา
ใช่ใช่ใช่ฮะใช่เป็นวิศวกรทำ
โยธา
ใช่ใช่ใช่
ผมก็จบโยธาพี่
เอ้า
พี่จบโยธาที่ไหน
เทคนิคกรุงเทพไง
อ๋อผมจบบางมด
อ๋อสามเค
อ๋อ
อ๋อโอเคเด็กสามเค
เออฮะ แต่ไม่เคยทำเลยผมไม่เคยทำก่อสร้างเลย
ครับ ก็จริงๆไม่ทำก็ดีนะ
เพราะอะไรครับ
อ้าวก็ feel ก่อสร้างมันก็รู้เหนื่อยเครียด
เครียดกับอะไร
ลูกค้า คนงานแล้วอย่างลูกค้าผมมันเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วอ่ะมันก็จะ ทุกอย่างมันมัน strict มากเลย
ถามจริงๆว่าทำตลาดยากไหมครับ การที่สมมติว่าอยู่ดีพี่มีที่เนี่ยได้มรดกมาปุ๊บอยู่ดีพี่จะเปิดตลาดอ่ะการที่จะไปหาคนมาเช่าอ่ะมันยากไหมแค่พี่ติดป้ายเฉยๆเข้ามาไหม
ไม่มา
เออพี่ทำไงอ่ะ
เอาจริงๆป่ะ
เอาจริงดิ
ไม่ได้หาเลย
เอาแล้วเข้ามาไง
ถ้าเขารู้ว่าเจ้าของตลาดที่เนี่ย ใจดีแล้วก็ทุอยู่ที่เนี่ยขายดีเขาจะชวนเพื่อนมาเอง
อ๋อคือผมเคยเห็นเอาเอาโทษนะผมเคยเห็นคนพยายามเปิดตลาดแล้วมันเจ๊ง
อย่างเช่นอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่ะ ใช่
คือไม่มีคนมาเช่าอ่ะ
ใช่
เออ
อะอย่างวันเนี้ยถ้าฝนจะตกอย่างเงี้ย ถ้าฝนตกระหว่างห้าโมงอย่างเงี้ยผมไม่คิดตังค์แม่ค้า
อ๋อ
อ่ะผมไม่คิดตังค์แม่ค้าเพราะผมถือว่าเขาก็ เขาก็ลงทุนมาแล้วขายของไม่ได้ใช่ป่ะแล้วก็
ขายของไม่ได้
จะบอกว่าอะไรอีกอะจุดที่เรายืนอยู่เนี้ยมันคือเหมือนเป็นไข่แดง ที่มีแต่หอพัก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 อย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็ชุมชน
แล้วก็ชุมชน
ที่เป็น center
ใช่ คือถ้าคุณจะทานข้าวเนี่ย ถ้าคุณไม่เดินมาใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วคุณจะเดินไปที่ไหนอะ
อืม พี่คิดค่าแผงเท่าไหร่
แปดสิบบาทเอง
จริงป่ะไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงร้อยผมไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นไง
ค่าไฟ
ผมเป็นเจ้าของที่ ผมไม่ได้ไปเช่าที่คนอื่นไงผมก็ ผมผมว่าผม ทำ offer ตรงเนี้ยให้แม่ค้าได้
งั้นถามจริงๆพี่บอกว่าทำรับเหมางานดีกว่าแต่ถามว่าเอาจริงๆถ้าเมื่อกี้พูดว่าเออ ใครๆเขาก็ชมว่าเจ้าของตลาดแม่อุไรในใจดีทำอย่างนี้ไม่มีความสุขมากกว่าเหรอครับ
เอาจริงๆเลยไหม
เอาจริงดิ
โคตรมีความสุข ไอ้วันที่ ลองนึกสภาพดูว่าแบบ เราเป็นวิศวกรอยู่ดีแล้ววันหนึ่งเราก็ไม่เคยมาเดินตลาดนี้เลยนะ คือเรารู้แค่ว่าแบบเออมันแม่เราทำอ่าเราแต่เราก็ไม่เคยมาเดินเลยแล้ววันหนึ่งเรามาเจอแม่ค้าแล้วแบบ
แม่เรามีตลาด
คือช่วงแรกๆผมรู้สึกโคตรมีความสุขเลยที่ที่ที่ได้มาช่วยเขาอะ